24 กรกฎาคม 2568 วันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ชายแดนที่เคยคึกคัก กลายเป็นความเงียบงัน ด่านปิดสนิท สินค้าจากไทยไม่สามารถเข้าประเทศได้อีกต่อไป แล้วเราจะกินอะไรกัน เสียงเด็กน้อยถามแม่ด้วยความไร้เดียงสา โรงงานทยอยปิดตัว นายทุนถอนการลงทุน แรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมากต้องอพยพกลับบ้านเกิด แต่กลับไปก็ไม่มีงานทำ ความสิ้นหวังกัดกินหัวใจของผู้คน ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ เสียงคนแก่คร่ำครวญ ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลาย เศรษฐกิจที่เคยเติบโตอย่างรวดเร็ว กลับดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหาย อนาคตของประเทศมืดมนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเปิดศึกกับไทยนำมาซึ่งความหายนะที่ไม่มีใครคาดคิด และดูเหมือนว่ากัมพูชาจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะกลับมายืนได้อีกครั้ง